อันนี้บรรยากาศของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ชื่อร้านอะไรเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือโกตั้งนะครับนะฮะบรรยากาศดีมากๆอยู่ริมน้ำนะครับลมเย็นโชยเฉื่อยนะฮะโชก บรรยากาศชิลๆมากนะครับบรรยากาศในร้านนะครับเนี่ยฮะชิล ชิลๆมากๆเลยนะครับ ชิลมากๆเลยนะฮะ มาแล้วนะก๋วยเตี๋ยวน่าทานมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย น่าทานมากๆครับเดี๋ยวลองเรามาลองกันเลยนะครับ อืมอร่อยครับ ต้องต้องใส่ผักหน่อยครับ ใบโหระพาครับนะ แล้วก็ ถั่วงอกครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรุงหน่อยนะ โอเคขอทานก่อนครับสวัสดีครับ